บันไม้งามนะฮะห้องพักหรูหรามากบันไม้งามส่วนตัวสวยมากทุกคนดูบรรยากาศสิแต่เรากําลังจะทานข้าวจากครัวการจนาทุกคนนี่ฮะแซบมากเมื่อกี้เราปั่นจัก,กรยานจากตรงนี้ไปครัวการจนาประมาณ2-300เมตรแล้วก็ได้เนี่ฮะสั่งเมนูอร่อยแซบมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้าเย็นเย็นจากร้อยแก้วคาเฟ่ค่ะทุกคนนี่ฮะร้อยแก้วคาเฟา่แล้วก็ตามด้วยมองนิคาเฟ่อันนี้มองนิคาเฟ่นะฮะ นี่คือร้อยแก้วคาเฟ่เด็ดยิชานี่อร่อยมากร้อยแก้วคาเฟ่จะอยู่เยื้องๆกับศาลเจ้าพ่อแก้วไงทุกคนในเมืองบางมูลนาคนี่เองทุกคนือทุกคนดูสิน่าทานไหมจากถุงเลยฮะเรานั่งทานกันตรงนี้เลยจริงๆก็มีทีวีด้วยนะแต่เราไม่อยากจะแบบรับรู้ข่าวสารตอนที่มันแย่งชิงกันอยู่นะฮะการเมืองบ้านเมืองอยากได้คนดีๆมาเป็นนายกฮะทุกคนก็ต้องให้สวก,กันกรองใช่ไหมตามหลัก ก็ดีนะมีสวกันกรองบ้างนะฮะไม่นั้นก็แค่เลือกตั้งถูกไหมฮะแค่เลือกตั้งเข้ามามันไม่พอแล้วันยุคนี้มันบางทีมันเลือกกันแบบผิดผิดถูกถูกเข้ามาใช่ไหมมันก็ปล่อยไปตามเวนินตามกรรมด้วยแล้วก็ตามความกฎหมายด้วยนะฮะใครทาเวีนอะไรไว้ต้องรับกรรมไปหาท้าเลือกแบบผิด,ผ,ดผิดมาทําร้ายชาติสถาบันอันนี้ต้องพูดด้วยนะเพราะว่าเราต้องพูดเพราะพวกมันออกมาพูดกันยุยงแตกแยกกันนั้นเราต้องพูดว่าเราต้องเอาพักการเมืองหรือนายกที่เทิดทูนชาติสถาบัานกันกินข้าวก่อนทุกคน เดี๋ยวไม่ได้พูดนะฮะลืมกินก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามีนัดกับข้าวซอยด้วยฮะอืมอร่อยมากทุกคนอร่อยหอมสดกลัวการจะนาอืมกืวยจัยมกินกันแบบนี้เลยครทุกคนขอซดน้ำหน่อยนะอืมเข้มค้นทุกคนจังอืมดูสินี่นี่น ดูสิต้ยมยำปลาอะไรก็ไม่บอกอุตส่าห์แล้วหกดีว่านะทุกคนจ้ะน่าอร่อยมากทุกคนน้ำซุปเข้มข้นมากเลยอะ่ะตตอไม่อยากเทไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบกินแล้วก็มัดถุงไว้กินต่อเรือม,มานั่งทานยั่วกันต่อทุกคนตอนนี้เรายั่วไปปลาของคอ,งองจากนั้นใครมาพิจิตจะลืมแวะบางมุนนาคนะจ้าเลยชุมแสงมานะฮะ โดยชุมแสงประมาณ10กว่ากิโลจริงๆเราอยากไปวัดห้วยเขนซึ่งมีพระพุทธชัยสายาติสวยมากแต่มันเป็น10บสกิโลไงเราไม่ได้ขับรถถูกไหมฮะมีแต่จัก,กรยานของรีสอร์ทไปได้แต่วัดท่าช้างซึ่งเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปหินทั้งองค์เลยที่มีกรมหลวงชุมพรเคยมาวัดท่าการ้องใช่ไหมก็เลยเอาพระเนตรพระเสียรไม่ใช่พระเนตรพระเสียรที่หักไปพิพิธภัณฑ์แล้วก็ชาวบ้านก็เลยเอาพระพุทธรูปที่ทาพระเสียรขึ้นมาใหม่มาวางไว้มาไว้ที่วัด ถ้าช้างแทนทุกวันนี้แบบใครไปขอบนแก้บุนนะแม่นมากเขาบอกศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อแก้วที่จะมีงานประจําปีทุกคนก็หาเวลามาเที่ยวบ้างนะจ๊ะอ,อร่อยทุกคนจะก,กินชาก่อนออชาก็แบบ <c oughs> ชื่นใจชาไทยแท้ฮะอ๋อสุดยอดทุกคน ร้อยแก้วคาเฟ่เมื่อเช้าไปคนเต็มร้านเลยฮะร้อยแก้วคาเฟ่เนี่ยนะฮะอยู่ในเมืองบางมุ่นั่งเลยใกล้ๆปั่นจักรยานไปสี่ร้อยเมตรทุกคนเท่ากับรอบสนามฟุตบอลเองไม่ไกลหรอกอืมอร่อยอร่อยมากอืม เนี่ยมาสองคืนลืมไปเนาะตอนเย็นๆเราน่าจะไปถ่ายรูปตรงริมแม่น้ำหน้าตรงศาลเจ้าพ่อแก้วหลังเก่าอ่ะสวยมากตอนเย็นๆน่าจะสวยริมแม่น้ำหน้าน่าาาะถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดอะไรบางมูลนาคชื่อวัดบางมูลนาคอยู่ในเมืองเลยทุกคนแต่เป็นข้ามสะพานไปมีพระพุทธชินวรเรยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเมื่อวานโม่ใจรีบๆไปแต่วัดชัยมงคล หงพ่อเขียนเมือ,มอมมงบางบุนนาาเนี่ยเขาบอกมันเมืองที่หน้าอยู่เมื่อก่อนบินนาคเยอะอ่ะที่หน้าก็เรียกมูลนาคเป็นมาขี่รอห้าก็เคยสเสด็จมาทางพิจิตรใช่ไหมฮะแล้วก็เมืองภูมิก็คือเมืองบางมุนนาคเก่าเนี่ยแหละเมื่อก่อนก็เรียกเมืองภูมิ อร่อยมากทุกคนคือเราปั่นจักรยานผ่านเห็นครัวการเจนาตั้งแต่วันแรกเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แวะไปหมดจบบรีบๆรบเมมบ้างเคลียพื้นที่เพื่อจะถ่ายเพราะว่าเครื่องเนี้มีคลิปเยอะมากทุกคนมันจะตัดไปเองเที่อุณหภูมิสูงนั้นสั้นๆเมื่อเช้าก็ไปถ่ายตรงบรรยากาศตรงศาลเจ้าพ่อแก้วอะร้านร้อยแก้วคาเฟ่มันก็ตัดไปไม่ถึงหนึ่งนาทีมันตัดไปก็เลยได้คลิปสั้นๆนะฮะ อุณหภูมิมันสูงจะ่เช้าเลยอ่ะอ,อร่อยมากดูสิต้มยำปลาวานทุกคนอร่อยมากนี่ฮะต้มยำปลาวานผัดเผ็ดปลาฉลามอร่อยมากครัวการเจนาเอ๋ยวิวดีด้วยนะทิวทัศน์เขาตรงนั้นนะมุมดีมากอื้อ คำเดือทองค่ะคือมีอาหารตามสั่งด้วยนะนอกจากอาหารเป็นอย่างๆทานที่ร้านได้แต่เรารีบเนี่ยคือได้เมื่อคืนไปไม่ทันก็เลยต้องสั่งเป็นเคเอเวมากินที่ล้ไม่ออเนี่ยอุณหภูมิสูงอีกแล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดอีกแล้วเนี่ยอืมอร่อยมากขอบอก ต้องกินอย,อย่างง่ายๆทุกคนอยู่ที่รสชาตินะฮะเราอยู่ในซีสอรนะ์ดไงพอดีโชคดีว่าติดซูเปอร์แวร์มาก็เลยได้กินและอันนี้เป็นจานลองแก้วของรีสอทค่ะจะต้องล้างคืนเขานะฮะประยุกใช้ไปก่อนทุกคนอร่อยมากเสียดายเวลานอนอมันไม่ยอมกดหยุดแล้วมาทุกคน เกิดอะไรขึ้น <c oughs>